ท่านผู้ชมครับที่จันทบุรีมีผู้ที่เคยติดเชื้อโควิด -19 คนหนึ่ง อัดคลิปความยาวนาทีกว่า
อืม
ลักษณะตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลสนาม
ค่อยครบ 10 วันแล้วก็ หายกลับมา โดยที่ไม่มีแพทย์เข้ามาตรวจ
นะฮะ โรงพยาบาลสนามจันทร์ประชาร่วมใจที่บ้านจันทเขม
รักษาผัดกันรักษาคือหมายความว่าผัดกันตรวจความดัน
ตำบลจันทเขมอำเภอเขาคิชกูฏนะฮะที่จันทบุรีนะครับ
ตรวจอุณหภูมิร่างกายตรวจค่าออกซิเจนเอง
คือเนื้อหาประมาณว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยปละละเลยไม่สนใจดูแลผู้ป่วย
ทั้งหมดทุกวันวันละ 3ครั้งแล้วก็ส่ง ทางไลน์ไปให้แพทย์ดูแพทย์จะไม่เข้ามาเลยจะไม่มายุ่งกับเรา
ที่มารักษาโควิด -19 ในโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
อาหารกิน3 มื้อ
โอ้ทีนี้เขาก็ส่งต่อทางไลน์กันเยอะแยะไปหมด
ทุกมื้อต้องมีไข่ต้ม
เออ
เนี่ยฮะ
สงสัยว่าไข่ต้มจะรักษา
เดี๋ยวฟังตรงนี้นิดนึงกันแล้วกัน
ค่อยครบ10วันแล้วก็ ค่อยครบ10วันแล้วก็ หายกลับมาโดยที่ไม่มีแพทย์เข้ามาตรวจ
รักษาด้วยตนเอง
รักษาผัดกันรักษาคือหมายความว่าผัดกันตรวจความดัน ตรวจอุณหภูมิร่างกายตรวจค่าออกซิเจนเองทั้งหมดทุกวันวันละ3ครั้งแล้วก็ส่งทางไลน์ไปให้แพทย์ดูแพทย์จะไม่เข้ามาเลยจะไม่มายุ่งกับเราอาหารกิน3มื้อ ทุกมื้อต้องมีไข่ต้มสงสัยว่าไข่ต้มจะรักษาโรคโควิดได้
คือความจริงความยาวมันสักนาทีกว่าๆ
ค่ะ
เนี่ยแต่ประมาณว่าเนี่ยอาหารก็มีแต่ไข่ต้มเจ้าหน้าที่ไม่ได้มาตรวจให้ตรวจกันเองแล้วส่งผลให้กับเจ้าหน้าที่เขาทางไลน์ประมาณอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานเขาบอกโอ้โหเขาได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วเขาก็เสียกำลังใจ
ค่ะ
นะฮะแพทย์หญิงกนกกรสวัสดิชัยรองผอ.ฝ่ายการแพทย์ของโรงพยาบาลพระปกเกล้า
ท่านที่ให้สัมภาษณ์
ในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะครับ
การว่า เขาจะอย่างไรนะคะก็มี
บอกว่าต้องขอชี้แจงหน่อยนะ
ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนในการดูแล
คือเข้าใจล่ะ ว่าบางทีผู้ป่วยเนี่ยมารักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม
คนไข้ ติดเชื้อโควิดที่ไม่มีอาการนะคะหลักการเป็นอย่างนั้นค่ะคือจะลดการสัมผัส
ก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ยืนยันว่าทีมแพทย์และพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนในโรงพยาบาลสนามตั้งใจทำงานจริงๆนะการดูแลอาการของผู้ป่วยก็ดูแลผ่านกล้องวงจรปิด อยู่ในอาคารเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
มีอะไรก็สื่อสารผ่านระบบเสียงตามสายเป็นมาตรฐานของการรักษากลุ่มผู้ป่วย คือติดโควิด -19 แต่ไม่มีอาการ
อืม
นะฮะแต่ก็ต้องมีมาตรการมาตรฐานในการรักษาผู้ป่วยในการดูแลการวัดไข้วัดความดันวันละ3รอบเนี่ยก็คือให้ผู้ป่วยเนี่ยเขาทำช่วยกันแล้วก็จดตัวเลขแล้วก็ส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ถ้าใครมีอาการผิดปกติเจ้าหน้าที่ก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละ ก็จะเอารถฉุกเฉินเข้ามารับแล้วก็ไปโรงพยาบาลอีกนะฮะเพื่อจะส่งต่ออะไรประมาณอย่างนี้เรื่องเมนูอาหารผู้ป่วยทานแบบไหนเจ้าหน้าที่ก็ทานแบบนั้น
ค่ะ
ไม่ได้แตกต่างไม่ได้ว่าโอ้โหเหลื่อมล้ำอะไรต่อกันเลย
ซึ่งอันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนในการดูแลคนไข้ติดเชื้อโควิดที่ไม่มีอาการนะคะหลักการเป็นอย่างนั้นค่ะคือจะลดการสัมผัสผู้ป่วยโดยไม่จำเป็นเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะคะ แต่การดูแลยังคงมาตรฐานเหมือนเดิมนะคะส่วนอันที่สองเรื่องดูแลเรื่องอาหารการกิน เราจะใช้อาหารที่ส่งทำใหม่ สดมื้อต่อมื้อ3มื้อนะคะเช้ากลางวันเย็นซึ่งอาหารเหล่านี้ที่คนไข้ได้รับ ก็จะเหมือนกับพวกทีมหมอพยาบาลที่ไปอยู่ได้รับเช่นเดียวกันเมนูเดียวกันเลยนะคะ ส่วนที่บอกมีไข่ต้มเป็นส่วนใหญ่นั้นจริงเพราะเข้าใจว่าในภาวะที่คนไข้เยอะๆเร่งด่วนทำให้ทันทำให้สุกสะอาดเนี่ย ไข่เป็นเมนูที่อาหารที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วก็สะอาดปลอดภัยไข่ต้มเนี่ยสุกแน่ๆนะคะมันทำให้เป็นอันที่ปลอดภัยมากกว่าอย่างอื่นนะคะแต่เขาเข้าใจว่าในระยะยาวๆเนี่ยคนไข้คงจะเบื่อ
เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยอยู่โรงพยาบาลสนามที่นี่ที่เขาอัดคลิปนะ
ค่ะ
เราก็ลองถามอดีตผู้ป่วยคนอื่นๆนะครับทุกผู้ชมครับ เขายืนยันว่าเขาได้รับการดูแลอย่างดีนะ
ค่ะ
จากโรงพยาบาลสนามที่นี่นะฮะโรงพยาบาลสนามจันทเขมที่จันทบุรีนะฮะ
มันก็แค่เป็นแค่โรคธรรมดาหนึ่งนิดนึงคือถ้ารักษาตัวรักษาปกติตามที่แพทย์สั่งหมอสั่งยาก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวเชื้อก็หายไปเองไม่ต้องตกใจกันแล้วครับ ดีสุดแล้วครับที่นี่ครับ
ค่อยครบ10 วันแล้ว
คนในครอบครัวของคนที่อัดคลิปแล้วคลิปมันแชร์ออกไปเนี่ยเขาบอกเขาเห็นคลิปเขาก็ตกใจ
อืม
ว่าโอ้โหอะไรกันเนี่ยความจริงครอบครัวเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณการทำงานของเจ้าหน้าที่มาก
ค่ะ
นะไม่รู้ว่าเอฟไปพูดเพราะพูดกับเพื่อนเพราะสนุกหรือว่าพูดไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการอะไรยังไง
อืม
นะยังไงก็ฝากขอโทษนะแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อทุกคนเป็นอย่างดีนะครับจนกระทั่งหายกลับบ้านได้นะฮะตอนที่อยู่ที่นั่นเนี่ย เขากลับมาเขาก็ยืนยันกับญาติๆว่าเขาอยากได้อะไรเจ้าหน้าที่ก็หาให้หมดก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นแค่บางช่วงบางตอนหรือว่าไปพูดกับเพื่อนแบบไหนสื่อความหมายยังไงกันคลิปแบบนี้มันเลยหลุดออกไป
ค่ะ อา นะคะ อืม นะคะ